โอ้อันอย่างงามแท้งามว่าเจ้า ที่นี่เจ้า รัตนบุรี น้ำตกพลิ้ว อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีเจ้า บริเวณที่เรายืนบันทึกภาพกันนี้นะเจ้า ก็คือ รัตนบุรี ซึ่ง ที่นี่ เป็นตึงโฮมสเตย์เป็นตึงร้านอาหาร เป็นตึงร้านกาแฟเจ้า กาแฟสุดหรู แล้วก็ ลำตัวเนี่ยเจ้า แต่ที่สำคัญคือมีมุมถ่ายรูปนักขนาดเจ้า
นี่เจ้ารัตนบุรีเจ้า
เพราะเราทำเวลากัน
รัตนบุรีเจ้า งามขนาด
นำโดยพี่ศรีนำทีมโดยพี่ศรี
นั่นแน่ ส่งเย็บมาม่วนขนาดเลยเนาะ
สนานธาดาทัวร์
อันนี้โปรแกรมแรกแล้วโปรแกรมที่สองนะครับในโปรแกรมที่สองตาสวยทั้งนั้นเลยครับ
หนึ่งสองสามเย้ จ้า มานี่นะเจ้าที่นี่ไหนนะที่ไหนนะตู
อันรัตนบุรีน้ำตกพริ้วจันทบุรีค่ะ
เจ้านี่นะเจ้ารัตนบุรี น้ำตกพลิ้วจันทบุรี ซึ่งเป็นร้านกาแฟและเบเกอรี่ นี่เจ้า มาแวะแอบที่นี่ถ่ายรูปสวยๆรถนะเจ้าระวังรถ มาดูคนงามถ่ายรูปแต่เจ้า
ไปค่ะไปเลยไปจะรู้ว่า เลย
ที่นี่เจ้ารัตนบุรี น้ำตกพลิ้ว โฮมสเตย์แห่งเมืองจันทบุรีเจ้า ที่นี่จะมีห้องพักนะเจ้า ซึ่งเป็นห้องพักที่อยู่ติดริมลำธาร และมีถนนเชื่อมต่อไปยังน้ำตกพลิ้วเจ้า
นั่งรถกอล์ฟนะเจ้า เจ้าเราจะไปแอวชมความงดงามของรัตนบุรีเจ้า เจ้า อันนี้คือน้ำตกพลิ้ว
ถ่ายป้ายหรืออะไรเสร็จแล้วถ้าอายุแล้วก็เข้าไปได้เลยนะคะ เข้าฟรี
อ๋อ
ถึงแล้วค่ะเดินเข้าไปแค่ 20 เมตร
ที่นี่ที่ไหนกันเจ้า
น้ำตกพลิ้วอุทยาน น้ำตกพลิ้ว
จะเดินไหวไหมป้าเนี่ย
จ้า
พลิ้วชีวิตไม่ได้พลิ้วนะจ๊ะ
อันนี้อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วนะจังหวัดจันทบุรี
ค่ะขอด้วยนะคะ
จ้า ไป เราเดินเข้าไปในน้ำตกเลยค่ะ
เลย
ไปลุย จะตามไปนะคะ
เฮานั่งรถกอล์ฟนะเจ้า จากร้านกาแฟเพื่อจะมายังน้ำตก มาถึงตรงปากตางนี้ จ่ายคนละ 10 บาทเจ้า สามคนก็ 30 เนาะ เตียวผ่านประตู๋เข้าไปละ แต่ว่าเตียวบ่ไหวเจ้า ต้องนั่งรถกอล์ฟต่อแหม คนละ 10 บาทเจ้า
หายอ่อนหายเพลีย นั่งรถมาทั้งคืน รับโอโซนค่ะ
ค่ะ ตอนนี้มารับโอโซนที่น้ำตกพลิ้วค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเส้นทางไปน้ำตกพลิ้วนะคะ นั่งรถกอล์ฟ นี่ น้ำตกพลิ้วนะเจ้า อันนั่งรถ เป็นทางมานี่ มานี่ นี่นั่งรถกอล์ฟนี่เจ้า คนละกี่บาทก็
10 บาท 10 บาท แต่มาสองตอน
มาสองตอนนะเจ้า
ก็กลายเป็น 30 สองหน
เจ้า
บวกแล้วได้ 80 ลบ 1 ลบ 2 เออ ลบ 20
ลบเท่าไหร่ไม่รู้ ไป
ไป
Let's go ทีนี้มันมีช่องว่างสำหรับวางอาหารและเครื่องดื่ม เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ก่อนครับ นี่เป็นน้ำตกพลิ้ว ไปเลยค่ะ
ไม่เป็นไร
แต่ไม่ 10 เหรอ
10 นาที 7 นาที
ต้องอีก 7 นาที
นี่น้ำตก น้ำตกพลิ้วจะอยู่ตรงนี้เจ้า
พระนางสุนันทาเนี่ยเนาะ
สุนันทา
พีระมิดพระนางเรือล่ม
อ๋อ ค่ะ ที่นี่เป็นพีระมิดของพระนางเรือล่ม ที่ระลึกถึงความรักระหว่างสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวี อัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เจ้า หลังจากเสด็จทิวงคตลงด้วยเรือพระประเทียบล่ม ที่แม่น้ำเจ้าพระยา อนุสาวรีย์นี้ก็สร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2424 โดยบรรจุพระอังคารและกระดูกส่วนหนึ่งไว้ในด้านในตรงพีระมิดสามเหลี่ยมตรงนี้นะเจ้า ตี้น้ำตกพลิ้วนี่ น้ำตกพลิ้ว แต่ว่าส่วนของน้ำตกแต่อยู่ด้านบนมันเจ้า อุดแล้วเจ้า บ่ได้ละ รถต้องรอ เพราะฉะนั้นเอาเต้าอี้นะเจ้าเนาะ เพราะว่าที่นี่คือน้ำตกพลิ้วนะเจ้า
ตี้นี่มันมีรถกอล์ฟไว้บริการอย่างอี้นะเจ้า ถนนหนตางก็สะดวกสบาย สะอาดสะอ้าน เป๋นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ร่มรื่นดีเจ้า เย็นสบาย เย็นซุยซุยซุยเจ้า ขาลง เฮาก็นั่งรถกอล์ฟลงจากบริเวณน้ำตก ลงไปถึงร้านกาแฟ
พี่เลยเจ้า ยังสู้อยู่เจ้า
ยังสู้ ยังไหวนะเจ้า
ยังไหวเจ้า
ก็ต้องไหวเจ้า เพราะว่ากำลังเริ่มต้นวันแรก <laughs> เริ่มต้นวันที่ 2 นี่เนาะ วันแรกนี่เฮาเดินทางเจ้า ติง
เจ้า
คุณติงเป๋นไงพ่อง ดูตรงนี้
โอ้โห ทำหื้อก๋านมาทริปครั้งนี้นี่ เฮาบ่ได้พลาดโอกาสตี้ดีๆ อย่างนี้นะเจ้า น้ำตกพลิ้วนะคะ พลิ้วแต่น้ำตก คนก็พลิ้วนะเจ้า
<laughs> เจ้า นี่น้ำตกพลิ้ว คนก็พลิ้วอี้หว่า
แสดงว่าอายุบ่จ๋ำกัดนะเจ้า ใผก็มาได้นะเจ้า
เจ้า
75 ก็ยังมาอยู่นะเจ้า
จะไปย้ำอายุ 55 อย่า
นั่งรถไปก็กึ๊ดไป เอ๊ะ ถ้าหากว่าน้ำตกหลายๆ แห่งในเมืองไทยเฮานี่นะเนาะ เปิ้นได้ปรับปรุงก๋านหื้อบริการ และความสะดวกสบายแก่นักท่องเที่ยว อย่างกับน้ำตกพลิ้วนี่ ถ้าจะดีนะเจ้าเนาะ อย่างน้อยๆ ก็เป๋นก๋านเผยแพร่ของดีตี้มีอยู่ในหมู่บ้าน ในตำบล ในอำเภอ และในท้องถิ่นของเฮาหื้อแก่นักท่องเที่ยวได้ฮู้จัก และแหมอย่างนึ่งก็คือ จาวบ้านเปิ้นก็จะมีรายได้เจ้า
เป๋นไงพ่องเจ้า อิดก่อเจ้า
สมควรเจ้า พอ สมควร สู้ สู้ สู้
สู้ สู้
ไม่ สู้ เหนื่อย บ่อิดตะใดลูก บ่อิดตะใดเจ้า
บ่อิดตะใดเนาะ
เจ้า
ออกก๋ำลังก๋ายม่วน
ม่วน แข้งขากำลังดีนะ
แม่น แม่น
โอเค
เหงื่อออกม่วนนะ คุณตูยังมีในหั้นอยู่
ปรากฏว่าเปื้อนๆ ยังรออยู่เจ้า อยู่ตี้ในคาเฟ่นี่เจ้า รัตนบุรีคาเฟ่แอนด์เบเกอรี่เจ้า ลองเตียวเข้าไปดูตังในละเจ้า ว่าเปิ้นเป๋นจะใดพ่อง มันก็เป๋นคาเฟ่แบบทั่วๆ ไปนะเจ้า แต่ว่าสะอาดสะอ้าน เย็นสบาย ในห้องตี้เฮานั่งอยู่ตะกี้นี้เป๋นห้องแอร์ ส่วนอันนี้บรรยากาศก็จะเปิดโล่งเจ้า มีตี้นั่งสำหรับผู้ตี้บ่ชอบนั่งในห้องแอร์เจ้า สำหรับผู้ตี้ต้องก๋านมาสูดอากาศรอบๆ สิ่งปลูกสร้างเปิ้น ผ่อไปผ่อมา ก็กึ๊ดเติงหาบ้านจะแต๊เหียว่านะเจ้าเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็คือสไตล์ล้านนานี่แหละเจ้า เปิ้นแป๋งคาเฟ่ แป๋งร้านของเปิ้นอยู่ฮิมน้ำเหมืองอย่างอี้เจ้า น้ำเหมืองตี้หันนี้ก็คือมาจากน้ำตกพลิ้วนั่นแหละเจ้า